ครับผม one two three
ATLAS
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
เป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศวันนี้น้องเราได้มีโอกาสเข้าไปดู
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างลูก
ก็อลังการครับ คือทุกอย่างมัน real มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าหรือว่ารูปต่างๆ ก็ดูรู้เลยว่ามาจาก original มากๆครับผมก็รู้สึกดีครับ
จริงๆเป็น exhibition ที่อยากให้ทุกคนได้มานะครับเพราะเหมือนกับว่าเหมือนเราได้รู้เรียนรู้กับBTS เองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น role model ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากที่จะแบบ เป็นได้อย่างเขาแล้วก็เก่งได้เหมือนเขาครับผมก็มาดูแล้วก็ได้กำลังใจไปเยอะมากๆครับ
มีชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมแต่ละคนสามารถแบบบอกได้นะว่าชอบตรงไหน
อ่ะพี่ออนพี่ออน
มีออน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  Hello JK อ่ะ
ก็ผมชอบ BTS มาตั้งนานนะครับผมก็ชอบทุกคนเป็นพิเศษเลยก็รู้สึกว่าเป็นวงที่สุดยอดมากๆคลื่นมนุษย์จริงๆ
ครับแล้วในนั้นชอบตรงไหนเป็น
I like JK.
ห้องไหนห้องไหน
ดูห้องดูห้อง
ห้องที่มี JK
ผมชอบทุกห้องเลยครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นความทรงจำของเขาอะมันเหมือนเป็นการเดินทางตั้งแต่ 2013 มาถึงวันนี้เราเหมือนผ่านอะไรมาบ้างรู้สึกว่าทุกห้องมีความพิเศษ
ในฐานะที่เราบอกว่าเป็นแฟนคลับบรรยากาศข้างในมันเกือบครบไหมหรือว่ามันครบเลยไหมลูกเออ
เฮ้ยผม
เกือบเนาะ
น้ำตาคลอเลย ใช่ครับเหมือนมันตื้นตันมากๆ เราเห็นเขาเดินทางมาแล้วเหมือนแบบเรา inspire จากเขามากๆเราเหมือนอยากมีเส้นทางที่เราเดินเหมือนคล้ายๆเขาบ้าง
แล้วคนอื่นนะคะฝั่ง
มีห้องหนึ่งที่ชอบมากๆครับ
ห้องไหน
สามารถพูดได้ไหมครับ แบบเพราะว่าไม่รู้ว่าโซนนั้นถ่ายรูปไม่ได้ แต่ก็เป็น montage ในห้องซ้อมครับผมรู้สึกว่า มัน inspire มากๆ เพราะว่าเราก็เป็นศิลปินเหมือนกันที่กำลังผ่านจุดที่ต้องฝึกซ้อม แล้วพอเห็นว่า BTS เขาฝึกซ้อมเหมือนเราอะไรอย่างนี้เราก็มีกำลังใจที่อยากจะสู้ต่อไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเหมือนที่ BTS ทำครับ
พอดูแล้วมันมี passion มากขึ้น
ใช่มีไฟขึ้นมาเลยครับไปเต้นเลยไหมตอนเนี้ย
รอก่อน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยเต้น
เห็นว่าในวงมีคนแบบเคยแบบทำคลิปวิดีโอ BTS หรืออะไรมี
นายกับมิวอน
อะไรบ้างคะ
มีนายกับมิวอน
ยังไง
ก็ เคยเต้นเพลงล่าสุดของพี่จองกุกครับผมเพลงเซเว่นเนาะก็ แล้วก็ได้อยู่ในคลิปของ official เขาด้วย
ว้าว
ถึงไม่ได้มาแค่ครึ่งเดียวแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ ผมชอบด้วยตัวศิลปิน แล้วก็ชอบด้วยตัวเพลงอยู่แล้วรู้สึกว่ามัน inspire เราใน หลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะทำมันขึ้นมาก็ขอบคุณมากที่มีโอกาสได้ไปอยู่ในคลิปนี้
อ่ะ
ผมก็ เป็น
อยู่กลางเพลงเลย
เนี่ยกลางเฟรมเลยเราอ่ะ
ใช่ก็เป็นเกียรติ
ปลื้มปลื้มมาก
ใช่ครับก็ เป็นเกียรติมากๆนะที่ได้มีส่วนร่วมใน บางทีวี ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้แบบ ได้โชว์ความเป็นอาร์มี่ของเราแบบเป็นที่สุดในการที่ไปอยู่ในวิดีโอครับเป็นเกียรติมากๆ
ผมอยากถามเลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราได้แบบว่าขึ้น stage กับ BTS แต่ละคนยังไง
คงขึ้นไม่ได้ ตลบที่บันได
จริงพี่
สรุปที่วันที่บอกว่าต้องขึ้น
นอนไม่หลับเลย
ไม่กล้าคิดเลยอ่ะไม่กล้าคิดเลยอ่ะไว้แบบไว้ถึงวันนั้นแล้วกัน
คือ แหละ
แล้วเราก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตไปดูผลงานเขา
ติดตามครับติดตาม
เป็นไงบ้างพอเราเห็นผลงาน เขาเราแบบได้นำใช้อะไรกับตัวเราบ้าง
จริงๆรอบแรกที่รู้จัก BTS คือผมไปดูคอนเสิร์ตครับผมไปแบบเหมือนเพื่อนชวนไปอะไรอย่างนี้ ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมอยากเป็นศิลปินขึ้นมาทันทีเลยครับผมจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมอยากมาเส้นทางนี้ครับก็ต้อง BTS เป็น role model ของผมมากๆเลยครับตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ตอนนั้นกี่ขวบคะแพร
ตอนนั้น15ป่ะ
15
15 16ครับถ้าจะไม่ผิด ใช่ครับ
แล้วคนอื่นๆล่ะคะแบบว่าเรารู้อะไรกับ BTS ที่แบบว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจในการทำผลงานเราบ้าง
สำหรับผมละกันก็ ตั้งแต่เริ่มจะมาทำศิลปินเนาะเราก็เหมือน พยายามหา inspire ต่างๆแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยแล้วเราก็เจอ BTS ซึ่ง มันเป็น แรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เราเห็นครั้งแรกแล้วเราก็ติดตามมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า วงนี้มีความพิเศษจริงๆเนี่ยที่เราอยากจะซึมซับมันออกมาอะไรเงี้ยเราเลยติดตามมาตั้งแต่นานมากอาจจะไม่ได้นานเท่ามิวออนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า BTS ก็ให้ inspire เยอะมากๆกับผมเหมือนกันครับผม
ไม่เกิดไหมคะ
เหมือน ตอนเนี้ยครับที่เราเห็นวงเขาประสบความสำเร็จนะครับเหมือนว่าการที่เราติดตามเขาทำให้เรารู้ว่ากว่าที่เขาจะมาถึงวันเนี้ยครับเหมือนแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากทั้งปัญหาต่างๆมากมายครับ แต่ว่าวันนี้เขา ทำได้เรามีคนรักเขามากมายแล้วเราก็รู้ว่า เราเข้าใจว่าทำไมทุกวันนี้ถึงมีคนรักเขามากขนาดนี้
อย่างเรามาแล้วก็แบบดูเราเนาะทีนี้ชวนอยากถามให้แบบว่าคนที่แบบมาว่าเฮ้ยมันจะแบบเติมเต็มสำหรับคนรัก BTS มากน้อยแค่ไหน
เชิญชวน
วินหน่อยไหม
เชิญนะเชิญ
ครับก็ อยากจะฝากทุกๆคนนะครับสามารถมาดู exhibition ได้นะครับ BTS ก็ปีนี้เข้าปีที่ 10 ของ BTS แล้วเป็นการครบรอบ 10 ปีของ BTS นะครับ จะบอกว่าด้านในเนี่ยมีหลายห้องที่เป็น unseen ที่ไม่ใช่ว่าจะดูได้ตามแบบออนไลน์อะไรเงี้ยจะต้องมาดูที่นี่เท่านั้นก็อยากจะฝากด้วยนะครับ มีเรื่องราวมากมายของ BTS ทั้ง 7 คนนะครับ ที่อยากจะเล่าผ่าน exhibition ให้พวกเราทุกคนได้รับรู้ถึงเขานะครับ ผมก็ฝากด้วยครับ exhibition ของ BTS ครับผม
อันนี้มาใน part ของงานเราว่าหรือว่าเร็วๆนี้จะไปจีน
อ่า เริ่มเลย
สะดุ้งเลยตะกี้
ก็ครับเราได้มีโอกาสได้ไปโชว์ที่จีนนะครับผมงาน festival ที่นู่นนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณ เขามากที่เลือกพวกเราไปนะครับผมเราจะทำสิ่งนี้ให้เต็มที่มากๆครับผมแล้วก็จะทำให้
ขอบคุณโอกาส
เมืองไทย T-pop ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบ
รู้จัก
เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับผม ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นสิพี่
อันนี้ล่าสุดเราเพิ่งได้กี่วิวอ่ะเพลงล่าสุด
ใช่
เอ
เราอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ10 ล้านวิวเพลงแรก
อ
10 ล้านวิวเพลง
ใช่ครับผม
เราเข้าให้อยู่แล้ว
อ๋อ
อยากขายเกิน
งานยังไงบ้างคะ
เอองานที่จีนเราเตรียมยังไงบ้างเราต้องมีอะไรแบบไปทำให้ชาวจีน
เราเอาตัวเราเตรียมเซอร์ไพรส์ตลอดอยู่แล้วแล้วนี่ไปต่างประเทศด้วย ใช่ไหมนาย
ครับ
จะได้เห็น ATLAS ใส่เสื้อกันหนาวเต้นสักทีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นในตัวของเราเองแล้วก็น่าจะได้แบบอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นครับผมด้วยความที่แบบเป็นครั้งแรกของเราที่ได้ไป
ต่างประเทศ
ต่างประเทศนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะเป็นมีครั้งต่อๆไปเรื่อย ๆ นะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ฝากทุกคนด้วยนะฮะ
เราเตรียมแบบว่าความพิเศษยังไงไปแบบว่าส่งแฟนๆที่ทางจีนนะคะ
ต้องรอติดตามดีกว่า
ต้องทำการบ้านพอสมควรเพราะว่าอยากทำให้มันดีแล้วก็อยากทำให้
ใช่
คือมันไม่ใช่แค่เราอะครับผมมันเป็นแบบ T-pop กับของไทยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องงัดทุกอย่างที่มีออกมา
อืม
ต้องนำเสนอ
อ่ะตามที่น้องเจนบอกนะเข้ามาก่อน
ครับผม
ครับผม
เท่าไหร่แล้วนะคะ
10
10 ล้าน
10 ล้าน
ล้าน
ครับผม
วิว ไม่ใช่เช็คตอนนี้เผื่อเพิ่มแล้ว
ยัง
เฮ้ย
ยัง
ใช่ครับ
ก็เป็นเพลงแรกครับที่ได้ขึ้นแบบเลขสองหลัก
แต่เพลงอื่นก็ตามมา
กำลังจะตามมาแล
โลเลใกล้แล้วโลเลก็ใกล้
้ว
นี่เลย9
แล้ว
ล้านกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆคือแบบว่าเร็วมากเลยนะคะต้องปล่อยงาน
ครับผม
2 เดือนประมาณ
2 เดือน2 เดือน
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ฟังเพลงพวกเรานะครับผมแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะฮะฝากให้คนที่บ้านได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยนะครับผมก็เป็นก้าวแรกของเรา ATLAS ที่ได้10 ล้านวิวแล้วก้าวต่อไปก็ต้องเป็น อะไรเออเลยเออเลยเออ
20เลย20เลย
เก้าเก้าเก้า
100 ล้านเฮ้ย
โอ้ โห
เรามีอะไรแบบให้แบบว่าแฟนๆไหมคะ
เหมือนรอบนี้จะมีแต่แฟนๆให้นะ
จริงๆมีนะ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็จริงๆมีรอบนี้ที่เห็นมีคนเอาเพลงเราไปขึ้นที่ทำ
ซึ่งที่
อ๋อใช่ใช่
อ๋อใช
เมื่อ
ใช่
่
เช้า
เหมือนเป็นทางแฟนๆเอลิสทำให้เรามากกว่าก็
เมื่อเช้า
ก็คือแสดงว่าก็คือติดตามตลอดว่าแฟนแบบว่าทำอะไรให้เราบ้าง
ใช่
ใช่ครับผม
แต่นอกจากเพลงแล้วเห็นว่าเรามีงานอะไรกันอีกบ้างไหมเอ่ย
จริงๆมีอีกเยอะเลยเนาะ
จริงๆมีอีกเยอะเลยครับแต่ว่าต้องอุบไว้ก่อนเพราะว่าปีนี้ต้องเรียกว่าแน่นจริงๆใช่
เออ
แน่นจริงๆแน่นไหม
แน่นที่สุด
แน่น
แน่นสุด
เห็นเราไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ให้ทางพี่มะเดี่ยว
ใช่ใช่
ๆครับ
อ่า
ยังไงบ้างเอ่ย
อ่ะวิ
ชื่อเพลง The Wish ครับผมประกอบภาพยนตร์เรื่อง
มอนโด
Mondo นะครับผมก็กำลังจะเข้าโรงแล้ว
ใช
ครับผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีวันเปิดตัวหนังนะครับที่เดี๋ยวพวกเรา
่
ATLAS ก็จะไปด้วยก็ฝากด้วยนะครับเพลง The Wish ครับ ชื่อภาษาไทยชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อธิษฐานอะไรนะ
ไม่ The Wish เลย
เออชื่อ
เอา The Wish เลย โอเค The Wish เลยนะครับผม
อะไรครับ
ขอโทษขอโทษ
ก็คือจะไปโชว์ stage วันแถลงข่าว
ใช่ครับใช่
เป็นยังไงบ้างคะทำเพลงทำงานกับทางหนังเนาะ
ก็ต้องเรียกว่า
เพลงประกอบซีรีส์แล้ว
ครับ
ครับผมก่อนหน้านี้เรามีเพลงประกอบซีรีส์นะครับ แล้วก็ อันนั้นคือเพลงรักเธอ Only You ครับแล้วก็นี่เป็นประกอบหนังครั้งแรกครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ represent แค่ตัวของเราแต่เรา represent หนังด้วยเรื่องราวของหนังด้วยเราทำไงให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังมันมากขึ้นนี่ครับแล้วก็สนุกมากครับพี่ๆทุกคนใจดีมากเป็นประสบการณ์ที่ดีของเรา
อยากฝากให้แฟนๆติดตามเราเนี่ยค่ะแล้วก็ฝากเพลงค่ะของเรา
ก็ฝากพวกเรา ATLAS ด้วยนะครับผมมีอยู่ 7 คนนะครับ ก็สามารถ search ATLAS ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับผมก็ มีทั้งเพลง มีทั้ง Variety Show Content ให้ติดตามนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ก็สุดท้ายอยากจะฝากเพลงล่าสุดนะครับผมเพลงคำมาก่อน Love Fool นะครับผมก็สามารถเข้าไปฟังได้ วนๆไปเรื่อยๆ สามารถส่งแชร์ได้เป็นลูกโซ่นะครับผม ฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ